สวัสดีครับสวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องเดี่ยวกับคอมนะครับ มหากาพย์ปัญหายอดฮิตของคนใช้คอมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเช็คการ์ดจอเบื้องต้นนะครับ ว่าการ์ดจอของเรานะครับ ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตรงตามสเปคของโรงงานอยู่หรือเปล่านะครับ เอาละครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปโหลดโปรแกรม GPU-Z ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เปิดเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ เราพิมพ์ไปว่า GPU-Z นะครับ คลิกไปที่เว็บไซต์แรกเลยครับ กดดาวน์โหลดครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ แล้วกดดาวน์โหลดในเซิร์ฟเวอร์ของสิงคโปร์นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ โปรแกรมของเราก็อยู่ในส่วนโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดครับ ให้คลิกไปที่ This PC ครับ เลือกที่ดาวน์โหลดครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ กด yes ครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับก็จะแสดงในส่วนของรายละเอียดนะครับของการ์ดจอของเรานะครับ อย่างเช่นชื่อรุ่นของการ์ดจอของผมนะครับ ก็จะเป็น GTX 1080 Ti นะครับ แล้วก็จะแสดงในส่วนของ GPU Clock Default Clock นะครับ รายละเอียด BIOS เวอร์ชันต่างๆนะครับ เอาละครับ เรามาดูวิธีการเช็คการ์ดจอเบื้องต้นนะครับ ว่าการ์ดจอของเรานะครับมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ให้เรามาสังเกตในส่วนของ GPU Clock และ Boost นะครับ แล้ววิธีเปรียบเทียบนะครับว่าการ์ดจอของเรานะครับ Default Clock Boost Clock นะครับ ตรงตามสเปคของโรงงานหรือเปล่านะครับ ให้ทุกคนนะครับสามารถดูได้จากเว็บไซต์ของผู้ผลิตนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วกดหน้าต่างโปรแกรมของ GPU-Z ขึ้นมาด้วยนะครับ ให้เราพิมพ์รุ่นของการ์ดจอเรานะครับ อย่างเช่นชื่อรุ่นของผมที่แสดงในโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็น GTX 1080 นะครับ ตามด้วยยี่ห้อที่เราใช้อยู่นะครับ อย่างของผมใช้เป็น Aorus นะครับ ก็จะแสดงเว็บไซต์ในส่วนของผู้ผลิตนะครับ อย่างผู้ผลิต Aorus ก็เป็น Gigabyte นะครับ ให้คลิกไปที่เว็บไซต์แรกเลยครับ แล้วคลิกไปที่สเปคสินค้า เปิดหน้าต่างโปรแกรมของเราเข้ามาด้วยนะครับ และให้เรานะครับลองเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งของผมนะครับอยู่ในส่วนของ OC Mode นะครับ ให้ไปดูในส่วนของ base นะครับ อย่างเช่น base clock ของทางผู้ผลิตนะครับอยู่ที่ 1,594 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ของเราก็อยู่ที่ 1,594 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของ Boost Clock นะครับ ของทางผู้ผลิตนะครับอยู่ที่ 1,708 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ของเราก็อยู่ที่ 1,708 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวโปรแกรม GPU-Z นะครับ กับตัวของเว็บไซต์ของผู้ผลิตนะครับ ถือว่าสเปคนะครับตรงตามกันเลยนะครับ เอาละครับ วิธีดูนะครับว่าตัวการ์ดจอของเรานะครับ Boost Clock Base Clock นะครับ สามารถวิ่งได้ตามสเปคนะครับ ให้คลิกไปในส่วนของเครื่องหมาย question mark นะครับ แล้วเลือกไปที่แท็บ Sensor ครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับการ์ดจอของผมนะครับก็ไม่ได้ใช้งานหรือว่า render อะไรนะครับ GPU clock นะครับก็จะวิ่งต่ำมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ เมื่อเราลองทำการกด start render test นะครับ เมื่อ clock ของเราวิ่งสูงได้อย่างนี้ครับ ก็แสดงว่าการ์ดจอของเรานะครับไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ สามารถวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับ แต่ในกรณีที่การ์ดจอของเรามีปัญหานะครับ ผมก็จะมีตัวอย่างของการ์ดจอนะครับที่มีปัญหานะครับ boost clock ไม่สามารถวิ่งได้เต็มตามประสิทธิภาพนะครับที่โรงงานกำหนดไว้นะครับ สามารถดูเปรียบเทียบตรงนี้ได้เลยครับ อย่างเช่น Boost Clock นะครับคุณจะ boost ได้ที่ 1,708 เมกะเฮิรตซ์นะครับ กลายเป็นว่าสามารถวิ่งได้เพียง 987 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นเองครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเช็คการ์ดจอเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ประสบปัญหากับการใช้คอมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ